สวัสดีครับ ผมนายวรวิทย์เพชรดำ รหัสนักศึกษา 631137021 วิชาเอกเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา วันนี้นะครับจะมาบรรยายหนังสืออีบุ๊กบทที่ 9 การวิจัยในชั้นเรียนครับ คำนำนะครับ หนังสืออีบุ๊กนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา การวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ Research and Development in Innovation and Learning นะครับ ได้นำเนื้อหาความรู้มาจากหนังสือการวิจัย เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนในบทที่ 9 นะครับ การวิจัยในชั้นเรียน ผู้จัดทำนะครับ ก็หวังว่าหนังสืออีบุ๊กเล่มนี้นะครับจะให้ความรู้และเป็นประโยชน์แก่ผู้ศึกษาทุกท่านนะครับ นะครับ มากันที่หัวข้อแรกเลยนะครับ คือความหมายของการวิจัยในชั้นเรียนครับ การวิจัยในชั้นเรียน เป็นการเรียบเรียงเอกสารขึ้นมาเพื่อนำเสนอ เรื่องราวที่เป็นผลการศึกษาค้นคว้าและดำเนินการอย่างมีระเบียบแบบแผนด้วยกระบวนการที่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ หรือเรื่องราวที่นำมาเขียนรายงาน จะต้องเป็นข้อเท็จจริงนะครับ การหาคำตอบข้อสงสัยที่พบในการจัดกิจกรรมการสอน เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องเรียน และส่งเสริมผู้เรียนกับตัวครูนะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ต่อมานะครับ หัวข้อที่ 2 พื้นฐานความเป็นมาของการวิจัยในชั้นเรียน การคิดเชิงสะท้อน Reflective Thinking ของครู เป็นรากฐานที่สำคัญของแนวคิดครูกับการวิจัยในปัจจุบันนะครับ ในช่วงทศวรรษแรกๆ ไม่ได้รับการสานต่อจนกระทั่งทศวรรษต่อต่อมานะครับ นักการวิจัยได้สนใจเรื่องการวิจัยในชั้นเรียน โดยเฉพาะการวิจัยเชิงปฏิบัติของครูนะครับ และในปัจจุบันนะครับ วงการศึกษาในประเทศไทยนะครับ รับแนวคิดมาใช้โดยส่งเสริมให้ครูทำการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อสร้างคุณภาพเชิงวิชาการพร้อมทั้งความก้าวหน้าในวิชาชีพของครูอีกด้วยนะครับ หัวข้อที่ 3 นะครับ ความสำคัญของการวิจัยในชั้นเรียนนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 4 หัวข้อย่อยนะครับ หัวข้อย่อยที่ 1 นะครับ นักเรียนในชั้นเรียนนะครับ มีความรู้ความสามารถพื้นฐานที่แตกต่างกันนะครับ นักเรียนที่เรียนรู้ได้ช้า และครูยังใช้รูปแบบการสอนแบบเดียวจึงทำให้นักเรียนตามไม่ทันนะครับ นี่คือปัญหานะครับของนักเรียน แต่ก็เป็นความสำคัญอย่างมากนะครับในการวิจัย และเป็นปัญหาต่อครู โรงเรียน สังคม ครูไม่ควรวางเฉยนะครับ ต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนักเรียนให้ดีขึ้น เกิดการใฝ่เรียนใฝ่รู้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับมาตรฐานนะครับ หัวข้อย่อยที่2นะครับ ครูมีการทำงานอย่างเป็นระบบ ได้แก่ วางแผนการสอน การเลือกวิธีการสอนที่เหมาะสม ประเมินผลว่ามีเป้าหมายจะทำอะไรกับใคร เมื่อไหร่ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ และสุดท้ายบรรลุเป้าหมายเพียงใด การวิจัยในชั้นเรียนนะครับของครูนะครับ ช่วยให้ครูเกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เพื่อหาการแก้ปัญหาบางครั้ง นวัตกรรมครั้งแรกอาจจะมีข้อบกพร่อง แต่เมื่อมีการปรับปรุงนะครับ ก็จะเป็นที่ยอมรับได้นะครับ ต่อมานะครับ หัวข้อย่อยที่3นะครับ โรงเรียนนะครับ ตัวเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างบุคคลภายในหมวดวิชา และระหว่างหมวดวิชา ตั้งแต่ร่วมกันแก้ปัญหาวิเคราะห์ปัญหา ครูแต่ละคนมีความถนัดที่ไม่เหมือนกันนะครับ เช่นนะครับ ครูคณิตศาสตร์มีความถนัดด้านการนำเสนอข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล ครูบรรณารักษ์นะครับ มีทักษะด้านช่วยดูแลการเขียนบรรณานุกรม และครูภาษาไทยนะครับ ช่วยตรวจสะกดคำ โดยรวมนะครับ จะช่วยให้การบริหารงานวิชาการในโรงเรียนนะครับ เป็นระบบและมีประสิทธิภาพนะครับ ต่อมานะครับ หัวข้อย่อยที่4นะครับ หัวข้อย่อยสุดท้ายนะครับ วงการศึกษา การเลื่อนตำแหน่งทางวิชาการนะครับ งานวิจัยที่ดี และได้รับการเผยแพร่เป็นการกระตุ้นให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ภาพลักษณ์ของครูจะดีขึ้นอยู่กับว่าเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางจากการทำงานเป็นอย่างระบบนะครับ ต่อมานะครับ หัวข้อหลักนะครับ แนวคิดมโนทัศน์การวิจัยในชั้นเรียนนะครับ ครุสภานะครับกำหนดให้ผู้ที่จะปฏิบัติงานในวิชาชีพครูนะครับ ต้องมีมาตรฐานความรู้ด้านการวิจัยทางการศึกษานะครับ เป็น1ใน9มาตรฐานความรู้ของครู มาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษา 6 สาระความรู้และมาตรฐานความรู้ทางวินัย ทางการศึกษานี้ครอบคลุมการวิจัยทั้งชั้นเรียน การฝึกปฏิบัติการวิจัย เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนและพัฒนาผู้เรียน สมศ.นะครับกำหนดมาตรฐานในการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญจะต้องทำกิจกรรม 7 กิจกรรมสำหรับครูนะครับ ก็คือ 1นะครับ การวิเคราะห์หลักสูตร 2 วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล 3 จัดกิจกรรมเรียนรู้ที่หลากหลาย 4. การใช้เทคโนโลยีเป็นแหล่งการเรียนรู้ของตนเองและนักเรียนนะครับ 5. การวัดและประเมินผลตามสภาพความเป็นจริง เน้นองค์กรรวมและเน้นพัฒนาการ 6. การประเมินผลเพื่อแก้ไขปรับปรุงการปฏิบัติและการพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ และสุดท้ายนะครับ 7. การใช้การวิจัยพัฒนานวัตกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน และการสอนของครูนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ ขอบเขตการทำวิจัยในชั้นเรียนนะครับ งานวิจัยในชั้นเรียนนะครับ แตกต่างจากการวิจัยในโรงเรียน ที่กลุ่มตัวอย่างและเป้าหมายนะครับ ก็คือการวิจัยในชั้นเรียนนะครับ จะใช้กลุ่มตัวอย่างขนาดเล็ก มักศึกษาในห้องเรียนใดห้องหนึ่งนะครับ ถ้าครูใช้กิจกรรมการสอนที่ดีและเหมาะสมกับผู้เรียน ย่อมมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและบรรลุเป้าหมายทางการพัฒนานักเรียนนะครับ ขอบเขตในการวิจัยในชั้นเรียนนะครับ นั้นจะทำให้ความสำคัญกับการคิดค้นพัฒนานวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาเด็กได้ 2 ประเภทนะครับ คือ 1. สื่อการเรียนการสอนที่เป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับ 2. กิจกรรมพัฒนาหรือเทคโนโลยีวิธีการสอนครับ หัวข้อต่อมาครับ หลักการวิจัยในชั้นเรียน 1 นะครับ ระบุปัญหาที่จะทำการวิจัย ก็คือ การระบุปัญหาที่สำคัญนะครับจำเป็นสำหรับการทำวิจัยด้วยการรวบรวมปัญหาการเรียนการสอนที่เกิดขึ้นนะครับ การศึกษาย่อมมีปัญหานะครับ การเรียนการสอนที่เกิดขึ้นภายในห้องเรียนอาจจะเหมือนกันหรือแตกต่างก็ได้นะครับ นักวิจัยหรือครูผู้สอนนะครับ ควรทำการเก็บรวบรวมปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อเป็นแนวทางการกำหนดปัญหาที่จะทำการวิจัยนะครับ จากการเรียนการสอนที่เกิดขึ้นจริงไม่เป็นไปตามสภาพที่กำหนดหรือคาดหวังนะครับ 2. การวิเคราะห์ปัญหา <coughs> ครูผู้สอนควรทำการวิจัยปัญหาในชั้นเรียนที่ทำการคัดเลือกมาจำนวนหนึ่งว่าเป็นปัญหาที่ความจำเป็นเร่งด่วน หรือความสำคัญมากน้อยเพียงใดนะครับ การวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาก่อนว่าเป็นปัญหาที่เกิดจากสิ่งใด การวิเคราะห์ปัญหาในชั้นเรียนมีลักษณะพิจารณาที่สำคัญ 3. การจัดลำดับความสำคัญของปัญหานะครับสำหรับนักวิจัยที่จะพิจารณากลั่นกรองว่าจะเลือกปัญหาในชั้นเรียนปัญหาใดมาทำการวิจัยในชั้นเรียน ซึ่งเกณฑ์ในการพิจารณาลำดับความสำคัญของปัญหาในชั้นเรียนที่เหมาะสมมีดังนี้นะครับ 1. มีความรุนแรงของปัญหา 2. มีความจำเป็นเร่งด่วนของปัญหา 3. มีประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน 4. นโยบายของสถานศึกษานะครับ 4 นะครับ วิธีการแก้ปัญหา ก่อนการลงมือวิจัยในชั้นเรียน นักวิจัยหรือครูนะครับ ควรหาแนวทางการวิธีการแก้ปัญหาในชั้นเรียนที่จะปฏิบัติสามารถใช้วิธีการแก้ปัญหาได้ดังนี้นะครับ 1. ศึกษาเกี่ยวข้อง นักวิจัยควรทำการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้อง 2. ประสบการณ์ของครู ความชำนาญหรือความเชี่ยวชาญ 3. นวัตกรรมการศึกษา 4. ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญการหาแนวทางวิธีการแก้ปัญหา 5. การร่วมประชุมอบรมสัมมนาหาแนวทางวิธีการแก้ปัญหา และ 6 นะครับ ควรพิจารณาการเลือกปัญหาในชั้นเรียนที่เหมาะสม ควรเลือกเป็นวิธีการแก้ปัญหาในชั้นเรียน มีหลัก 5. การแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้กับผู้อื่น นักวิจัยในชั้นเรียนนะครับ เป็นบุคคลที่ชอบสงสัย ชอบศึกษาความรู้และรู้จักพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้อื่น การเป็นคนที่มีโลกทัศน์กว้างไกล คิดใกล้เป็นหลักการสำคัญอีกประการ การวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียน เพราะการวิจัยในชั้นเรียนเป็นการวิจัยที่จำเป็นใช้หลายศาสตร์มาผสมผสานกันนะครับ 6. การใช้หลักวงจรการวิจัยปฏิบัติการ ขั้นวางแผนเป็นการเตรียมแผนที่จะปฏิบัติการวิจัย ด้วยการกำหนดปัญหาที่ใช้ในการวิจัย ที่ผ่านการวิเคราะห์ปัญหามาแล้วนะครับ จากนั้นทำการวางแผนกำหนดจุดประสงค์การวิจัย ออกแบบการวิจัยในชั้นเรียน การปฏิบัติการเป็นขั้นตอนที่ลงมือทำการวิจัยด้วยการดำเนินการตามกิจกรรมที่ได้ออกแบบการวิจัย รวมทั้งใช้นวัตกรรมการศึกษาออกแบบการวิจัย มีการพัฒนาเครื่องมือการวิจัยปฏิบัติการด้วยการทดลอง และเก็บข้อมูลปฏิบัติการวิจัยจริงนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ ขั้นตอนการวิจัยในชั้นเรียนนะครับ ขั้นตอนการวิจัยในชั้นเรียนมีดังนี้นะครับ 1. การวิเคราะห์ปัญหาในชั้นเรียน การวิจัยในชั้นเรียน ควรเริ่มต้นด้วยการวิเคราะห์สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นจริง เพื่อตรวจสอบว่าประเด็นใดจำเป็นต้องเร่งด่วนในการแก้ไขกับผู้เรียนของตนเองนะครับ 2 นะครับ การออกแบบการวิจัยในชั้นเรียน เมื่อได้ปัญหาที่วิจัยแล้ว ควรออกแบบการวิจัยให้เหมาะสมกับปัญหาที่จะทำการวิจัย 3 ครับ ค้นหาและพัฒนานวัตกรรมการศึกษา ครูที่เป็นนักวิจัยต้องพิจารณาการใช้นวัตกรรมการศึกษาที่จะนำมาแก้ไขปัญหาที่ต้องการวิจัย ซึ่งควรเป็นนวัตกรรมที่มีความเหมาะสมกับสภาพและบริบทของผู้เรียนที่จะทำการวิจัยให้ได้มากที่สุดนะครับ 4. การเขียนโครงร่างการวิจัยในชั้นเรียน เมื่อเตรียมการต่างๆข้างต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ควรเขียนโครงร่างการวิจัยในชั้นเรียนให้เรียบร้อยก่อนเริ่มการวิจัยนะครับ 5. การสร้างเครื่องมือการวิจัยในชั้นเรียน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยในชั้นเรียนนะครับ ครูที่เป็นนักวิจัยการดำเนินเองนะครับ ซึ่งควรดำเนินการหาค่าคุณภาพของเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย และควรมีคุณภาพของเครื่องมือที่น่าเชื่อถือจริง 6 นะครับ การประมวลผลการวิจัยในชั้นเรียน การใช้วิธีการใดในการวิเคราะห์ข้อมูล ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การวิจัย และเหมาะสมกับข้อมูลที่ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ สุดท้ายนะครับ 7 การเขียนรายงานการวิจัยในชั้นเรียน ครูที่เป็นนักวิจัย ควรใช้รูปแบบการเขียนรายงานการวิจัยแบบใดแบบหนึ่งให้คงที่ตลอดทั้งเล่มนะครับ ต่อมานะครับ หัวข้อต่อไป ข้อจำกัดของการวิจัยในชั้นเรียนนะครับ 1 นะครับ การมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติ ซึ่งส่งผลกระทบต่อขอบเขตและขนาดของงานวิจัย การวิจัยแบบนี้มักจะมีขนาดเล็ก ซึ่งจะก่อให้เกิดข้อจำกัดในการสรุปอ้างอิงผลการวิจัยนะครับ 2. งานวิจัยทั่วไปมักไม่ยอมให้มีตัวแปรภายนอกส่งผลรบกวน แต่สำหรับงานวิจัยในชั้นเรียนมักมีปัญหาในประเด็นนี้ เนื่องจากสภาพการที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนจะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ แต่ตราบใดที่ปัญหาในชั้นเรียนหมดไปก็จะถือว่าการวิจัยครั้งนั้นประสบผลสำเร็จ 3. ธรรมชาติของงานวิจัยถูกกำหนดด้วยเงื่อนไขที่มีเรื่องของคุณธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้การทดลองต่างๆเกิดขึ้นในการปฏิบัติงานอาจจะทำได้ไม่เต็มที่นะครับ 4. มีการวิพากษ์กันมากเกี่ยวกับเจ้าของผลงานวิจัย ว่าจะมีการแย่งผลงานวิจัยกันเกิดขึ้น เพื่อป้องกันปัญหาดังกล่าว ผู้มีส่วนร่วมในการวิจัยจะต้องตกลงกันในเรื่องนี้ให้เข้าใจนะครับ และ 5. กระบวนการวิจัยนั้นไม่ได้แยกครูออกมาจากการวิจัย ดังนั้นการวิจัยจะเป็นเรื่องการเพิ่มภาระงานให้กับคุณครูมากขึ้น จากการทำงานปกติ เพื่อให้การวิจัยไม่เป็นภาระสำหรับคุณครูมากจนเกินไป ต้องมีการออกแบบการวิจัยให้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนมากที่สุด หัวข้อต่อมานะครับ แนวคิดการวิจัยในชั้นเรียน การวิจัยในชั้นเรียนนะครับ Classroom Action Research เป็นการวิจัยเชิงปฏิบัติการ และเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ สร้างความรู้ในเชิงปฏิบัติงาน และเมื่อครูเผชิญกับปัญหาในการจัดการการเรียนการสอน ครูสามารถแปรเปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญา และการสร้างสรรค์ได้ด้วยการวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียน การวิจัยในชั้นเรียนเป็นยุทธวิธีแห่งวิชาชีพครูในการเพิ่มพลังอำนาจให้ครูสามารถพึ่งตนเองในการพัฒนาทักษะกระบวนการคิด และกระบวนการทำงานของตนเอง ให้เกิดผลสำเร็จตามมาตรฐานวิชาชีพครูนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ กรอบการวิจัยในชั้นเรียน CAR 1 การวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ผู้สอนต้องการรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อวางแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งมีคำถามการวิจัยดังนี้นะครับ 1. นักเรียนมีลักษณะอย่างไร 2. ควรปรับปรุงและพัฒนานักเรียนคนใดในเรื่องใดบ้าง 3. ควรออกแบบแผนกิจกรรมการเรียนรู้อย่างไร ต่อมานะครับ CAR 2 การประเมินเพื่อพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้และการสอนของตน ผู้สอนต้องการประเมินการสอนของตนเอง เพื่อพัฒนาแนวคิดและแนวปฏิบัติในการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ และพฤติกรรมการสอนของตนเอง ซึ่งมีคำถามการวิจัยดังนี้นะครับ 1. ความสำเร็จของการสอนมีสาเหตุและปัจจัย 2. ปัญหาของการสอนมีอะไรบ้าง และมีสาเหตุและปัจจัยมาจากอะไร 3. แนวทางการแก้ไข ปรับปรุงพัฒนาแนวคิดและแนวปฏิบัติในการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ และพฤติกรรมการสอนของตนเอง CAR 3 นะครับ กรณีศึกษาผู้เรียน ผู้สอนสังเกตเห็นว่าผู้เรียนบางคนมีปัญหาที่ผู้สอนต้องเข้าใจและช่วยคลี่คลาย แก้ไข ซึ่งมีคำถามการวิจัยดังนี้นะครับ 1. ผู้เรียนมีลักษณะและมีปัญหาอะไรบ้าง 2. สาเหตุและปัจจัยของปัญหามีอะไรบ้าง 3. แนวทางแก้ไขควรมีเป้าหมายและขั้นตอนอย่างไร มีตัวชี้วัดความสำเร็จควรมีอะไรบ้าง 4. ผลการแก้ไขมีสภาพความสำเร็จอย่างไร ปัญหาได้แปรเปลี่ยนไปอย่างไร และควรพัฒนาต่อไป และสุดท้ายนะครับ CIRC การพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ผู้สอนต้องการปรับปรุงประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จึงสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีคำถามการวิจัยดังนี้นะครับ 1. ผลลัพธ์ที่ต้องการพัฒนาและแนวคิดหลักการในการพัฒนามีอะไรบ้าง 2. การสร้างนวัตกรรมควรออกแบบและดำเนินการอย่างไร 3. ผลการทดลองใช้นวัตกรรม และ 4. นวัตกรรมควรได้รับการปรับปรุงพัฒนาหรือขยายผลต่อไปอย่างไรนะครับ ครับ ต่อมาครับสรุปนะครับ การเป็นครูมืออาชีพนะครับ คือการเป็นครูนักวิจัยในขณะเดียวกันตราบใดที่วิชาชีพครูนะครับได้รับการยกย่องให้เป็นวิชาชีพขั้นสูงตราบนั้นครูผู้สอนจะต้องใช้การวิจัยปฏิบัติในชั้นเรียนนะครับเป็นเครื่องมือในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยเหตุนี้นะครับการวิจัยในชั้นเรียนจึงเปรียบเสมือนภาระงานปกติของครูที่ใช้ประโยชน์ในการจัดการเรียนรู้ให้ตอบสนองความถนัด ความสนใจ ความต้องการ และความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะพัฒนาตนเองให้เก่งมากยิ่งขึ้นไป และจะสามารถพัฒนาประสิทธิภาพทั้งตัวผู้เรียนกับตัวของคุณครูเองนะครับ ครับ ผมก็ขอจบการบรรยายบทที่ 9 การวิจัยในชั้นเรียนไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ